สวัสดีครับท่านผู้ฟังอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่องคืนหลอน Podcast เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของข้อมูลแชทครับ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่เร็ว กล้องเว็บแคมยังให้ภาพที่แตกพร่า ผมเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นชินกับภาพที่ในสมัยวัยรุ่นเราจะแชทกันก็มีกล้องติดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีโปรแกรมอย่าง MSN เนี่ยแหละ คือช่องทางเดียวที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในยามค่ำคืน มีภาพครับที่ถูกส่งผ่านจอในสมัยนั้น ไม่ได้ชัดพอที่จะเห็นรายละเอียดทุกอย่าง และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความผิดปกติ คืนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องของตัวเองเพียงลำพัง ไฟดวงเล็กให้แสงสลัวพอให้เห็นรอบตัวแล้วก็ฉากหลังห้องของเธอ เธอใช้เวลาทั้งคืนคุยกับเพื่อนผ่านโปรแกรม MSN ครับ เหมือนที่เคยทำเป็นประจำก่อนนอน มีการส่งภาพจากเว็บแคมไปให้กันตามปกติ ภาพในจอมันเต็มไปด้วยเกรนและแสงแตก และเงาดำที่ดูเหมือนจะมีเพียงผลจากคุณภาพกล้องในยุคนั้นครับ แต่หลังจากเพื่อนอีกฝั่งแคปหน้าจอเก็บไว้ และย้อนกลับมาดูรายละเอียด ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งในภาพ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นครับ ในภาพนั้นมันมีเงาเงาหนึ่ง เป็นเงาร่างคล้ายผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นั่งซ้อนข้างหลังเพื่อนของเธออยู่ ทั้งที่ห้องนั้นถูกยืนยันด้วยเพื่อนของเธอเองว่าไม่มีใครอื่นอยู่เลย จากจุดนั้นเองแหละ บรรยากาศในห้องก็เริ่มเปลี่ยนไป ความเงียบที่เคยชินก็กลายเป็นแรงกดดัน และในคืนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องของเพื่อนผู้หญิงที่เป็นฝ่ายส่งภาพมา ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในภาพของแชทอีกต่อไปครับ หลังเลิกเรียนในวันธรรมดาวันหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอกลับบ้านถึงในช่วงหัวค่ำ ห้องนอนของเธอเป็นห้องเล็กๆ เงียบสงบ มีเพียงแสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะ ส่องลงมาบนสมุดการบ้านที่กางอยู่ตรงหน้า